สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สมุทรปราการปากน้ำซอยกายสิทธิ์นะครับนี่ครับร้านน้องใหม่มาแรงหอยครกทะเลครับเขาบอกว่าร้านนี้แม่ค้าน่ารักจริงไปครับเดี๋ยวไปดูกัน
เปิดฉากมาก็เจอลูกค้ายืนรอกันหน้าร้านก่อนเลยครับร้านนี้บอกเลยนะครับว่าร้านนี้เนี่ยใช้วัตถุดิบชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับถ้าลูกค้านึกภาพกับรสชาติไม่ออกนะครับผมจะใบ้ให้ครับ feel มันจะเหมือนหอยทอดกับทาโกยากิผสมกันเลยครับแป้งด้านนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆครับแล้วก็มีไส้ทะเลข้างในคิดดูดิครับอร่อยแค่ไหนถ้าราดซอสทาโกยากิใส่สาหร่ายบีบมายองเนสนิดนึงนะจบเลยจริงๆแต่แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันครับมันเป็นการ combination ที่ดีมากๆเอาความไทยกับญี่ปุ่นผสมกันเป็นไงครับร้านนี้ create สุดๆพอแม่ค้าแสนแซ่บทำเสร็จแล้วนะครับทีนี้แล้วก็เปิดพิธีในการราดซอสเลยครับเนี่ยครับแล้วทางร้านเขาทำซอสเองด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปกินเราไปดูตากล้องตัวน้อยก่อนครับโอ้โหตัวแค่นี้เองน่ารักมากๆเลยอะ
แล้วดูชิ้นนี้ดิครับโคตรคุ้มเลยครับ ปลาหมึกกับขนมครกเขานะทำออกมาได้ดีมากๆเลยเว้ยแป้งข้างนอกกรอบๆข้างในฉ่ำๆและทางร้านนะเขาบอกว่าซอสเขาอะทำเองด้วยเปรี้ยวๆหวานๆหนืดๆอร่อยเนี่ยมิติใหม่ของขนมครกเลยครับร้านนี้นะครับเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์วันเดียวนะครับเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนเลยมากันได้ครับร้านนี้เด็ดจริง
และนี่คือราคาเมนูของทางร้านนะครับปิดฉากกันด้วยนางฟ้าตัวน้อยซะหน่อยครับ